การศึกษาบุตรนะคะควรเตรียมเงินอย่างไรนะคะมีแนวทางการวางแผนการศึกษาบุตรแบบไหนบ้างนะคะวันนี้จะมาแชร์ให้ฟังค่ะ เรื่องเงินยังไงดี ซี เอฟ พี มีคำตอบ เรื่องของการศึกษาบุตรนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คาใจพ่อแม่หลายๆคนนะคะเพราะว่าเป็นเงินค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเวลาลูกเข้าเรียนนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าเทอมนะคะค่าอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆค่าเรียนพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าทักษะเสริมว่ายน้ำดนตรีต่างๆนะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะนำพามาซึ่งค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินก้อนประมาณนึงค่ะแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่มักจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะนั่นก็คือเรื่องของค่าเทอมนั่นเองค่ะพ่อแม่หลายคนนะคะมีแนวทางในการดูแลเรื่องนี้แตกต่างกันออกไปค่ะโดยปกติแล้วมักจะแบ่งได้เป็นทั้งหมดสองรูปแบบค่ะรูปแบบแรกนั่นก็คือการใช้เงินจากรายรับของเราประจำเดือนนั่นเองค่ะแบบนี้เราจะมีศัพท์เทคนิคเรียกว่าการใช้ cash flow ประจำเดือนนะคะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีค่าเทอมเทอมละ หกหมื่น บาทค่ะทั้งปีเนี่ยเป็นเงินคืน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะพ่อแม่หลายคนก็อาจจะเตรียมเงินจากรายรับที่ได้นะคะในแต่ละเดือนกันเอาไว้เลยค่ะเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนำไปจ่ายค่าเทอมในแต่ละเทอมนั่นเองนะคะแบบนี้เรียกว่าการใช้เงินจาก cash flow ค่ะข้อดีของการใช้เงินจาก cash flow นะคะก็คือมันไม่ยุ่งยากค่ะสามารถที่จะทำได้เลยจากรายรับของเราวันนี้นะคะแต่ข้อจำกัดค่ะคือมันเหมาะกับการที่เรามีค่าเทอมในแต่ละเทอมที่ไม่สูงมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดมีค่าเทอมสูงมากๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถดึงเงินจากกระแสเงินสดรายรับของเราได้ในแต่ละเดือนนะคะรวมถึงมันเหมาะกับการที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะมีเงินสำรองฉุกเฉินเตรียมเอาไว้อย่างเพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือการตกงานทำให้ไม่สามารถทำงานได้เนี่ยก็จะนำพามาซึ่งปัญหาลูกน้อยก็อาจจะไม่ได้เรียนหนังสือนะคะดังนั้นใครที่คิดที่จะใช้ cash flow เนี่ยก็ต้องคิดเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเอาไว้ด้วยค่ะแนวทางที่สองนะคะนั่นก็คือเรื่องของการวางแผนระยะยาวนั่นเองค่ะเหมาะกับการศึกษาที่จะเกิดขึ้นนะคะในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการส่งลูกเรียนอินเตอร์นะคะในช่วง high school หรือว่าจะเป็นเรื่องของการส่งลูกเรียนระดับปริญญาตรีในต่างประเทศหรือว่าปริญญาโทก็ตามนะคะจะสังเกตว่าการศึกษาเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคตระยะยาวนะคะการออมเพื่อเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการออมที่มีการวางแผนเตรียมตัวล่วงหน้าเอาไว้สักนิดนึงนะคะปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายการศึกษาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็คือค่าเทอมของโรงเรียนที่เราอยากจะส่งลูกไปเรียนนะคะระยะเวลาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะอัตราผลตอบแทนรวมถึงเงินเฟ้อการศึกษานั่นเองนะคะการวางแผนการศึกษาแบบนี้นะคะเรามีศัพท์เทคนิคที่เรียกกันว่า goal based investment นะคะหรือการออมเพื่อเป้าหมายบางอย่างนะคะโดยการออมแบบนี้ค่ะเราจะยึดที่เป้าหมายของผู้รับคำปรึกษาเป็นสำคัญนะคะแต่ข้อจำกัดของการออมแบบ goal based นะคะมันมีความเสี่ยงอยู่นิดนึงค่ะว่าเราจะต้องเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายนะคะเพราะว่าโลกของการลงทุนเนี่ยมันมีความผันผวนนะคะมันมีโอกาสที่จะขึ้นลงได้ตลอดเวลานะคะดังนั้นนะคะเราควรมีการปรับพอร์ตแล้วก็ดูแลพอร์ตการลงทุนอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ